ค่ะเพื่อช่องฮักนะ ซนบท ชาแนล กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาเก็บผักหวานป่ากันนะคะ นี่ค่ะ กลัวตกบันได ขึ้น เก็บ หนึ่งอัน ก็ต้องเดินลงไปใส่ถุง ถุงซ้อนถุง ซ้อนถุงของถุง คงจะไม่มีถุงซ้อนอีกแล้วนะ เดี๋ยวเราก็ต้องปีนขึ้นไปเก็บ <laughs> หนูกลัวจะพลิกมาทางนี้อ่ะ แบบนี้เราก็เด็ดได้เลย โป๊ะ โป๊ะ โอ๊ย เขี่ยหัว อุ๊บ มดแดง อ่ะ เด็ดเลย ปึ๊บ <laughs> มันเอียงอ่ะ มันเอียง โอ้ย สั่นอีกแล้ว มันอยู่ตรงนี้แล้วมันสั่นอีกแล้ว นี่จะมีแต่แมงวันอยู่
ทำอะไรอู้อะไรวะ โคตรร้อนเลย ตาย
เพื่อที่จะมาเองใช่ไม่ได้
เอาละครับ ตอนนี้เขาจะถ่ายวิดีโอแล้ว
เขาถ่ายกันตั้งนานแล้วเลย เขาถ่ายหนูด้วย แล้วหนูก็จะมานั่งปิดคลิปอีก แล้วแม่ก็จะมาคนมานั่งตัดต่ออีกจ้า
โอ้
จักรจี ได้แล้วนะคะ นี่ เยอะมาก มันเห็นไหม นี่ค่ะ
แก่ไปหน่อย
แก่ไปหน่อยแต่ก็กินได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเราเยอะๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย